ภูเขาหวงซาน นักรบผู้ถือธงโซอิกึม ท่านพ่อ ไม่ว่าคนอื่นจะพูดยังไงท่านก็เป็นวีรบุรุษสำหรับข้า ย้อนกลับไปตอนข้ายังวัยเยาว์ วันหนึ่งท่านพ่อกับข้าตามหาท่านแม่ที่หายตัวไปอย่างกะทันหัน เราตามหาทั่วทั้งกังโฮเหมือนคนบ้าในตอนนั้น และสุดท้ายเราก็เข้าใจ ว่าโชคชะตาของเราและท่านแม่ข้าได้จบลงแล้ว หลังจากนั้นท่านพ่อของข้าอยากจะทำอะไรก็ได้ เพียงเพื่อให้ดูมั่นใจมากขึ้นต่อหน้าข้า วันหนึ่ง ณโยกุม พะโยกุม สำนักคุ้มภัยเป็นสำนักขนส่งประกันภัยและรักษาความปลอดภัยในสมัยโบราณ ลูกจ้างที่ทำงานที่นั่นเรียกว่า โยซา ทหารคุ้มกัน ท่านพ่อของข้าเห็นทหารคุ้มกันและหัวหน้าคุ้มกันของสำนักคุ้มไฟเดินขบวน เขาดูมั่นใจ เขาดูเท่และสง่างามกว่านักรบที่อยู่เคียงข้างแม่ของเจ้าซะอีก จินเนยง ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะกลายเป็นนักรบผู้ถือธงที่เจ๋งที่สุดอย่างแน่นอน นักรบผู้ถือธง แต่ไม่เคยมีฉายาว่านักรบผู้ถือธงในโลกใบนี้ ก็แค่ท่านพ่อของข้าเจอคนทำงานระดับล่างที่ถือธงที่มีพลังมากกว่านักรบทั่วไป มีการกำหนดแยกต่างหากในสำนักคุ้มไฟตามลำดับขั้นและหน้าที่ อันดับต่ำสุดในสำนักคุ้มไฟคือ แจ้งจาซู คนงานระดับล่างมักจะมีหน้าที่ดึงรถเข็นและขับรถม้า ซึ่งปกติจะรับหน้าที่ลากจูงและขับรถม้า และยังต้องตะโกนโหวกเหวกเพื่อสัญจะผ่านหมู่บ้านเพื่อส่งสัญญาณอะไรบางอย่างว่าสำนักคุ้มภัยกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ นักรบผู้ถือธง มันเป็นความฝันของท่านพ่อข้ามาตลอดชีวิต เจ้ากำลังบอกว่าพ่อของเจ้ากำลังจะกลาย และความปรารถนาสุดท้ายของเขาก็คือการเป็นผู้ถือธงของสำนักคุ้มภัยนี่หรือ หัวหน้าคุ้มกันของสำนักคุ้มไฟ คังโซโปตัง รองหัวหน้าคุ้มกันคังโซอินโฮ มันเป็นความปรารถนาของท่านพ่อข้ามานานแล้ว ข้ามาที่นี่เพื่อทำตามความปรารถนาของท่านพ่อ เพราะมันเป็นหน้าที่ของลูกชายที่จะทำเช่นนั้น ได้โปรดหัวหน้าคุ้มกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ถึงจะแค่งานของคนงานระดับล่าง แต่ก็ปล่อยให้คนเร่ร่อนมาแตะต้องธงของเราไม่ได้หรอก เฮ้ เจ้าอาจเป็นคนที่มาทำร้ายสำนักคุ้มภัยของเราก็ได้ ไร้สาระ เหลวไหล ไปให้พ้น อย่าล้อเล่นแบบนี้สิ เฮ้เฮ้ ได้ยินแล้วใช่ไหม ถ้าเจ้ายังกล้ามาสำนักคุ้มภัยของเราอีกครั้ง เจ้าคงไม่ตายดีแน่ ครั้งนี้คงต้องปล่อยเจ้าไปเพราะความกตัญญูรู้คุณอันยิ่งใหญ่ละนะ เพราะฉะนั้นอย่ามาที่นี่อีก จินเดยง ข้าไม่เป็นไร แค่มาที่นี่ก็พอแล้วล่ะ ฮ่อฮ่อฮ่อ หัวหน้าคุ้มกันของสำนักคุ้มกันภัยของรายองแบงนั้น เด็กคนนั้น เขามีร่างกายที่แข็งแรง เหมาะจะเรียนวรยุทธ์ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เห็นเหตุการณ์สนุกๆ เช่นนี้ ทำไมเขาถึงอยากเป็นคนงานระดับล่างอย่างนี้ล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าคิดว่ามันคงจะเสียดายที่ปล่อยเขาไปเช่นนี้ เฮ้เฮ้ เจ้าเด็กหนุ่ม เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ ฮะ ท่านพูดจริงหรือ ถ้าท่านอนุญาตข้าจะตอบแทนน้ำใจของท่านอย่างแน่นอนขอรับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย จริงหรือเปล่าที่หัวหน้าคุ้มกันอนุญาต ทำอะไรนะ ธงของสำนักคุ้มภัยซองยองกำลังชูขึ้น ทุกคนตามมา ตาแกเนี่ยนั่นพยายามจะทำอะไรเนี่ย คนงานระดับล่างมีอะไรพิเศษนักหนาถึงได้อ้อนวอนสิ้นหวังขนาดนั้น จิงเนียน ในที่สุดข้าก็สามารถทำให้ความฝันของข้าเป็นจริงได้ ยอดรัก ด้วยสิ่งนี้ข้ามั่นใจมากขึ้นเล็กน้อย กินเนยง เจ้าต้องเป็นนักรบผู้ถือธง ท่านพ่อ ข้ามีความสุขมากที่เจ้าเป็นลูกของข้า ข้ารู้อยู่แล้ว โชคไม่ดีเลยที่ได้เห็นศพตอนกลางวันแรก กลางวันแสกๆ โถโถ หลังจากได้ยินคนงานระดับล่างพูดว่านักรบผู้ถือธงมันก็ไม่ปกติแล้ว กังโฮ เป็นที่สำหรับคนที่มีความฝัน จากนี้ไปตำแหน่งผู้ถือธงของสำนักคุ้มไฟ มีเพียงนักรบที่เก่งที่สุดในสำนักคุ้มภัยเท่านั้น ข้าจะทำมันเอง หัวหน้าคุ้มกัน ขอบคุณมากขอรับ ต้องขอบคุณท่านที่ข้าสามารถส่งท่านพ่อของข้าไปอย่างสงบได้ขอรับ ข้าทำอย่างนั้นก็เพราะความกตัญญูของเจ้าทำให้ข้าซาบซึ้ง ข้าไม่มีเหตุผลอื่นแล้ว กังโฮเป็นสถานที่สำหรับคนที่มีความฝัน เขาพูดเช่นนี้เช่นนั้นหรือ จินเนยง อย่างที่เจ้าบอก ข้าหวังว่าเจ้าจะทำให้ฝันเป็นจริงได้ ขอให้ท่านไปสู่สุคติด้วยเถิดท่านพ่อ ข้าจะทำให้ความฝันของท่านเป็นจริงแน่นอน แล้วตอนนี้ข้าควรทำอย่างไงดี เหมือนกับที่ท่านพ่อต้องการ ข้าต้องเรียนวรยุทธ์ก่อน แต่ที่ไหนยังไงดี นั่นเสียงอะไร นั่นเสียงกรีดร้องงั้นหรือ นักพรตผามือวิญญาณ ฮันซูชอง หากมีคนที่ชำนาญทักษะด้านพลังที่ใช้มันละก็ เขาจะตายแน่นอน เจอแล้วทางโน้น ท่านผู้อาวุโส เกิดอะไรขึ้นกับท่านผู้อาวุโส ท่านผู้อาวุโส เจ้าวิ่งมาที่นี่เพราะได้ยินเสียงร้องของข้าหรือ ขอรับ ข้าวิ่งมาที่นี่หลังจากได้ยินเสียงท่าน เข้าใจแล้ว ข้ากังวลเกี่ยวกับการผจญหน้ากับความตายเพียงลำพัง มันโล่งอกจริงๆ ที่ได้เจอใครสักคนในช่วงเวลาสุดท้ายของข้า ขอบคุณเจ้ามากๆ เลย เจ้าชื่ออะไร ข้าชื่อโชจินเนยงขอรับ โชจินเนยงหรือ ชื่อเพราะจังเลยเนาะ ดูเหมือนท่านจะได้รับบาดเจ็บสาหัส ข้าคิดว่าเราควรไปพบหมอเดี๋ยวนี้เลยขอรับ มันสายไปแล้วสำหรับข้า แต่นี่ร่างกายของข้ากำลังทรมานจากจูฮันหยิบมา อวัยวะภายในทั้งห้าของข้าและอวัยวะในทั้งหกพันกันมัวหมดแล้ว ไม่สามารถกู้คืนได้ <coughs> ข้าถามเจ้าอย่างหนึ่ง เจ้าเคยฝึกวรยุทธ์มาก่อนหรือเปล่า ไม่เลย น่าเสียดายที่ข้ายังไม่เคยเรียนรู้ ยังไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมันเลย เช่นนั้นหรือ เจ้ายังไม่ฝึกวรยุทธ์มาก่อน โล่งอกไปที อะไรนะขอรับ การที่ไม่เคยฝึกวรยุทธ์ทำไมถึงต้องโล่งอกด้วย หมายความว่ายังไงขอรับ ถ้าข้าตายเจ้าสามารถเอาทุกอย่างที่ข้ามีไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ฟองที่เอวของข้าหรือรองเท้าที่ข้าใส่อยู่พวกมันมีประโยชน์มากทีเดียว นี่คงเป็นจุดจบของตาแก่หันซูซองแล้ว ฝากเจ้าด้วยเด็กหนุ่ม เจ้าต้องอยู่ให้ห่างจากความโลภ ข้าหวังว่าเจ้าเป็นคนดี ข้าหวังว่าเจ้าจะเป็นคนดี ท่านผู้อาวุโส ท่านผู้อาวุโส ข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับท่านผู้อาวุโสเลย นอกจากชื่อของเขา ฮันซูซอง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะให้ไม้ฟองและรองเท้ากับคนแปลกหน้าอย่างข้า มันไม่เลวที่จะเปลี่ยนรองเท้า เพราะข้ากำลังจะลงจากเขา ว้าว ดูเหมือนขนาดจะพอดีกับข้า รองเท้านักรบฝังเข็มงั้นหรือ เขาเทิดทูนรองเท้าของเขามากแค่ไหนกันเนี่ย ถึงขนาดตั้งชื่อให้รองเท้า ท่านผู้อาวุโสขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจของท่าน แล้วรองเท้า ให้ข้าเองเนี่ยนะ นี่อะไรนะ นี่มันความเจ็บปวดแบบไหนกัน ข้าไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดเช่นนี้มาก่อนเลย ไม่ ข้าต้องถอดรองเท้าก่อนจะเกิดปัญหาร้ายแรง นะ ไม่มีช่องว่างเลย มันไม่มีหลุดราวกับว่ามันติดเท้าของข้าเลย อ้า เจ็บปวดเหลือเกิน ช่วยข้าด้วย มีใครอยู่ที่นี่ไหม ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย พระเอกจะตายแล้ว ช่วยด้วย ทำไมถอดไม่ได้ ฮะ หรือว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่เจ็บแล้ว มีอะไรเกี่ยวข้องกับข้าที่ข้าแตะอากาศงั้นหรือ อึบ เจ็บอีกแล้ว งั้นลองอีกที ว่าแล้วเชียวแน่นอนว่ารองเท้านี่ทำให้ข้าต้องขยับ ถ้าข้าไม่ขยับตามที่รองเท้าต้องการ ข้าก็คงเจ็บปวดต่อไปสินะ หากข้าทำให้พลังงานความร้อนของรองเท้านักรบฝังเข็มสงบลงได้ ด้วยการขยับไปในทิศทางที่รองเท้าต้องการแล้วก็ ข้าก็จะไม่เจ็บแล้ว อดทนไว้ ไม่เพียงแค่นั้น ร่างกายของข้ารู้สึกเบาลงด้วย รู้สึกเหมือนรองเท้านักรบฝังเข็มที่ท่านผู้อาวุโสให้นี่กำลังฝึกข้าอยู่เลย ผู้ผ่านยังบ่ทันฮอดวินะครับทุกคน ดูดิครับ กล้ามเนื้อของพระเอกสุดยอด ข้าต้องเรียนวรยุทธ์ และข้าจะทำความฝันของท่านพ่อเป็นจริง ด้วยอาวุธเดียวที่ข้ามีก็คือไม้พอง ไม่ใช่ข้าที่เหวี่ยงมัน ข้าแค่ขยับไปในทิศทางที่มันต้องการ รูปแบบการต่อสู้ด้วยไม้พอง รูปแบบการต่อสู้ด้วยไม้พองที่ไม่รู้จัก จนกว่าร่างกายข้าจะรู้มันได้อย่างสมบูรณ์ จะเรียนรู้มันได้อย่างสมบูรณ์ ข้าจะต้องศึกษามันต่อไป จนกว่าไม้พองนี้จะรวมเป็นหนึ่งกับข้า และข้าก็เป็นหนึ่งเดียวกับมัน ตีสมบูรณ์ที่ไม่แตกหัก งั้นชื่อไม้พองนี่ก็คือ ตีสมบูรณ์ที่ไม่แตกหักสินะ ข้อความเล็กมาก จนข้าแทบไม่เห็น ชื่อยาวเกินไป งั้นข้าจะเรียกมันว่าไม้แตกหักก็แล้วกัน เสียงสลายนะครับทุกคน อะไรวะเนี่ย อะไรวะนะ สองหลัง ณ นาทีนี้ได้ยังไงกัน ว้า ตุ้ม ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้เห็นราชันแห่งภูเขาฮวงซานสองหลังด้วยตาของข้าเอง แต่ทำไมมันถึงมาอยู่ในเวลาเช่นนี้ได้ บ้าจริง ข้าจะตายทั้งๆ ที่ไม่ได้เติมเต็มความฝันของข้างั้นเหรอ ไม่ ไม่ ข้าได้เรียนรู้รูปแบบการต่อสู้ด้วยไม้พองมาบ้างแล้ว ข้าควรจะมั่นใจมากกว่านี้ ก็ได้ ยังไงก็มีแค่สองทางเลือก จะตายหรือจะรอด เข้ามาเลย สองหลัง โอ้ รองเท้านักรบฝังเข็มอีกแล้วหรือ มันคืออะไรกันนะ ความรู้สึกมันต่างจากครั้งที่แล้ว ทำไมกัน ทำไมต้องมาเจ็บตรงนี้ด้วย ให้ตายเถอะ ข้าจะตายเช่นนี้จริงๆ เหรอ